อ่ะเอามาเบิ่งกันต่อครับ จาก เพิ่นมาเอาอาหารเทื่อแรกกลับมา หาเหยื่อ ภายในเวลาบ่ถึง3นาที ประมาณ2นาทีครึ่งนี่แหละครับ เพราะว่า <coughs> เพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นบินลงไปน้อยนึงแล้วเพิ่นก็กลับมาวนมา ประมาณ10วินี่ เดี๋ยวเที่ยวนี้ ผมสิจับยาวเลย จับยาวเลยว่า จากเพิ่นไปแล้วเพิ่นกลับ โอ้อันใดชิ้นใหญ่ครับไปเลยครับ เดี๋ยวนี้คือบ่บินวนครับบ่เช็คแล้ว เช็คบ่ บ่เช็คครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับตรงไปเลยครับ บ่บินวนครับ ไปครับไปทางบนครับ <coughs> เดี๋ยวเฮาสิมา ตัวเก่าแล้วครับเพราะว่าไปทางเดิมไปทางเดียว เดี๋ยวเฮาสิมา รอว่า อันนี้สิเร็วไปกว่าเก่าอีกบ่นะครับ <coughs> ผ่านไป1นาทีแล้ว <coughs> ไปกับ3นาทีนี่ กะระยะทางบ่น่าสิถึง กิโลครับ <coughs> น่า อาจตีว่าประมาณ1กิโลไปครับ1กิโล ไปกับ2กิโล <coughs> ใช้เวลาไปกับ บ่ถึง3นาที นะครับ บ่ถึง3นาที <coughs> อันนี้เวลานี่ผมนับตั้งแต่เพิ่นบินจับมาได้ครับเนี่ยเพราะผมเริ่มจับตั้งแต่เพิ่นบินกลับมา <coughs> นาที50แล้ว <coughs> นาที55แล้วนะครับ เที่ยวนี้เพิ่นคือสิบ่หลง <laughs> เที่ยวนี้บ่น่าหลงครับ <coughs> เพราะว่าเพิ่นได้ พิกัดเทื่อนึงแล้ว อันนี้ผ่านไป2นาที2นาที20วิแล้วครับ มาลุ้นกันครับสิกลับมาภายในเวลา บ่เกิน3นาทีบ่ครับ <coughs> กลับมาภายในเวลาบ่เกิน3นาทีบ่ครับ2นาที40วิครับ <coughs> เหลืออีก20วิครับ มาทันบ่ ก็จริงๆก็จึงบวกลบให้อีกประมาณ20วิแหละครับเพราะว่าเพิ่นใช้เวลาในการกัดเหยื่อ ประมาณ20วินะครับ บวกลบให้เพิ่นประมาณ 20 วิ เพราะว่าเพิ่นก็กัดเหยื่อประมาณ 20 วินะครับ ตอนนี้ 3 นาทีแล้วครับ อ่ะ ให้อีก 20 วิครับ <coughs> มาลุ้นกันเพิ่นสิกลับมาทันบ่ หรือแม่นเพิ่นสิไปทางอื่นแล้ว แต่โดยปกติคันเหยื่อยังเหลือแบบนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับนั่น แม่นแท้ครับ บ่เกิน 30 วิอีหลีครับ บ่เกิน 3 นาทีอีหลีครับ มาแล้วนะครับ จับปั๊บ นั่น เอ้า แน่นอนอีหลีครับ เห็นไหมครับ 3 นาทีเป๊ะนะครับ ไปกับ